คุณผู้ชมครับ แอดเชื่อนะครับว่าแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด แล้วก็ เอฟ ซี ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาคงตามรอดูการอัปเดตคอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเรานะฮะ ว่าวันนี้เราจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับ อ่ะวันนี้นะฮะเราได้มีโอกาสเกาะหลังธีรศิลป์แดงดานะครับ เดินทางไปเยี่ยมชมสนามฝึกซ้อมคลับเฮาส์ของสโมสรชิมิสุ เอส-พัลส์นั่นเองนะครับ ว้าว เราจะได้เห็นคลับเฮาส์ของทีมระดับ เจ ลีก อย่าง เอส-พัลส์ กันนะฮะ ซึ่งสนามที่ใช้ในการ training ในการฝึกซ้อมนะครับ ของสโมสร เอส-พัลส์ เนี่ยมีชื่อว่ามิโอะนะฮะ ก็อยู่ตรงบริเวณภูเขาของเมืองมิสุโอกะนั่นเองนะครับต้องบอกว่าอากาศเย็นมากๆเลยนะฮะวันนี้ ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงนะครับ พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ได้มีโอกาสทักทาย แล้วก็ทำความรู้จักกับทางสตาฟทีมงานของสโมสร เอส-พัลส์ นะฮะ ณ คลับเฮาส์ของสโมสรชิมิสุ เอส-พัลส์ นั่นเองล่ะครับ ต้องบอกว่าสนามฝึกซ้อมของทีม เอส-พัลส์ เนี่ยค่อนข้างที่จะ private แล้วก็ส่วนตัวมากๆเลยนะครับ เท่าที่แอดเห็นก็คือมี หนึ่ง สนามใหญ่นะฮะสำหรับทีมชุดใหญ่ในการ training ฝึกซ้อม ก็สนามมีที่นั่งนะครับ สามารถจะรองรับเกมแบบ friendly match หรือเกมอุ่นเครื่องคนดูประมาณสัก ห้าหกร้อย คนหรือ หนึ่งพัน คนได้เลยทีเดียวนะครับ พื้นหญ้าระดับ เจ ลีก อยู่แล้วนะฮะ พื้นหญ้าสวยเนียนกริบห้ามบุคคลภายนอกลงไปเหยียบ พื้นหญ้าแม้แต่สนามซ้อมก็ห้ามคนภายนอกลงไปเหยียบด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือกฎระเบียบของทีมใน ลีกของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ สนามเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามซ้อมหรือสนามแข่งเนี่ย คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาจะห้ามลงไปเหยียบพื้นหญ้าเลยนะครับ เพื่อที่ต้องการจะรักษาสภาพพื้นหญ้าเอาไว้ในการฝึกซ้อมหรือเอาไว้ในการแข่งขันนั่นเองล่ะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางทีมงานของทีม เอส พัล นะฮะ ก็ได้มีโอกาสพา พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาของเราไปดูร้านขายของที่ระลึกของสโมสร เอส พัล ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากสนามในการฝึกซ้อมรวมไปถึงสนามแข่งขัน ไอ เอ ไอ Stadium นั่นเองล่ะครับ อ่ะ เราก็เลยมีโอกาสตามพี่มุ้ยนะฮะ ไปร้านขายของที่ระลึกนะครับ ของสโมสรชิมิสุ เอส พัล นะฮะ ซึ่งอยู่ในใจกลางเมืองชิซุโอกะนั่นเองล่ะครับ แฟนบอลก็เข้ามาซื้อของเยอะแยะมากมายเลย แต่แอดขออนุญาตนะครับ เพราะว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฮะ เขามีวัฒนธรรมในเรื่องของการถ่ายภาพ ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย จะไม่ติดบุคคลอื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของการฟ้องร้อง เพราะฉะนั้นแอดจะถ่ายคอนเทนต์นี้ ร้านขายของที่ระลึกของสโมสรชิมิสุ เอส พัล เนี่ยแบบแคบๆนะครับ เราจะไม่เห็นผู้คนที่เดินขวักไขว่กันในช็อปหรือร้านขายของที่ระลึกของสโมสรชิมิสุ เอส พัล เลยนะครับ ต้องบอกว่าสินค้าของสโมสร เอส พัล เนี่ย โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมเข้ามานี่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดแข่งขัน ชุดเหย้าชุดเยือน คอลเลกชันใหม่นะฮะ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์ถึงนะฮะ เสื้อของแท้ถูกลิขสิทธิ์ หนึ่งตัว ใส่ได้อีก สี่ถึงห้า ปี ก็ถือว่าคุ้มนะครับ สำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับ นอกจากเสื้อแข่งขันเกรดเดียวกับ player แล้วนั้นนะครับ ยังมีเสื้อเชียร์ราคาก็ลดหลั่งกันลงมานะฮะ อันนี้พอจะจับต้องได้ แอดเดินผ่านไปผ่านมา เห็นเหมือนจะมีราคาอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เยน หรือ สองพัน เยนด้วยซ้ำไปนะครับ น่าจะลดราคาลงมาแล้ว อันนี้ก็คือซื้อได้แบบสบายๆเลยนะครับ แต่เนื้อผ้าอาจจะแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี เอ่อ เข็มกงเข็มกัดของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆ เรียกว่าสโมสรนี้ทำออกมาเกือบหมดเลยล่ะครับ โอ้โห
เนี่ยลายเซ็นนักบอล
เนี่ย
แม่งทำดีนะเว้ยพี่อย่างเงี้ยมันทำแล้วไม่ให้สปอนเซอร์ ถ้าทำแบบดูดิกรอบทอง
อ่า
ตอนผมอยู่ก็เป็นเงี้ยฮิโรชิมาก็
อันนี้คือคือขายหรืออะไร
อันนี้ลายเซ็นในนักบอลนะพี่ถ้าเซ็นให้สปอนเซอร์เซ็นไปอยู่ตามร้านอ่ะก็จะเป็นอยู่แผ่นนี้
อ่า อ๋อ
แซนด์วิชเจลีกเลย
เออ
เนี่ยกล้องเนี่ยได้โอ้มีคนรู้จักหมด
ของเยอะ ของเยอะมาก
ตรงไหนเขียน ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร
そうですけどね。
มีชื่อเรียกว่ามัสคอตเขาเรียกอะไร
ハオちゃん、ハルちゃん、
เขาจัง
ハルちゃん、ハルちゃん、ก็
ผู้หญิง ผู้หญิง
女女子メメス、オス。อ๋อผู้ชายผู้ชาย
ร่มก็มีนะฮะ ธงเชียร์ก็มีนะฮะ พัดลมมือถือก็มีนะครับ ตุ๊กตงตุ๊กตามาสคอตนะครับ รวมไปถึงเสื้อกันฝนเนี่ยยังมีเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่มุ้ยสักนิดหนึ่งนะครับ ว่า ร้านขายของที่ระลึกของสโมสรชิมิสุ เอส-พัลส์นั้นมีอะไรที่ พี่มุ้ยโดนใจหรือชอบบ้างหรือเปล่านะฮะ เรามาร้านขายของที่ระลึกของ เอส-พัลส์
ครับ
มีอะไรน่าสนใจไหมครับมุ้ย
มีหลาย ๆ อย่างเลยอะที่ผมเดินดู
อืม
หลัก ๆ ก็ พวกตุ๊กตาอะไรเงี้ย
ครับ
ลูกลูกน่าจะชอบอะไรเงี้ยก็ให้แบบให้ลูกเห็นให้ลูกดูเฉยๆอะไรเงี้ย
เออ ครับ เพราะเห็นโฟนอินด้วย ใครคอมา
ไม่ผมมาโทรไปอาจจะแบบ
อ่า
ได้เวลาว่างพอดีแล้วก็แบบเออเดินเดินอยู่ก็
อืม เขารู้ไหมเขารู้ไหมว่าพ่อมาอยู่ญี่ปุ่น
คุย รู้รู้รู้
<chuckles> รู้นะ
รู้รู้ว่ามา
เออรู้ว่ามาทำงานนะ
ใช่
เออเห็นตุ๊กตาน่ารักที่เป็นมาสคอตเนาะแต่พี่เห็นเลยคือของเยอะมาก
อะไร
ตกใจของเยอะมากเลยเยอะ
แต่ละของเยอะนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มเลย
เออ เล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โหมีพวงกุญแจก็หลายลายเลย
ฮะ
ตุ๊กตาก็แบบ
เออ
คือมันไม่ให้แบบเดียวมันมีหลายแบบเลย
ครับก็เสื้อกันฝนยังมีอ่ะเออคิดว่าถ้าเกิดใครมาเชียร์ เอส-พัลส์ นะ กองเชียร์เมืองทองหรือกองเชียร์ชาวไทยได้มาเชียร์ เอส-พัลส์ ต้องแวะมานะ
ครับ
เออเพราะว่ามันก็ไม่แพงแล้วก็หยิบได้ได้เยอะเลยล่ะได้เยอะกลับบ้าน นะครับเดี๋ยวพี่ว่าจะเข้าไปซื้อสักชิ้นสองชิ้น
ครับ ไม่พอหรอกพี่นะบอกบอกมีเยอะพี่ซื้อสองชิ้น
ไม่ พี่ก็ไปปั่นขาย
<chuckles>
<laughs> ขายให้มันแพงขึ้น
แต่มีเยอะมีเยอะจริงๆมีโอ้โห
อ่ามีเยอะมีเยอะฮะ
หลายอย่างอ่ะหมายถึงแบบที่เขาได้ใช้จริงๆด้วยตุ๊กตาผ้า
อืม อืม
ผ้าห่มอะไรด้วยอะไรพวกนี้
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเห็นในภาพกัน
ครับ
โอ้แฟนบอลชาวไทยนะครับถ้าเกิดปีนี้นะฮะใครจะได้มีโอกาสมาเชียร์สโมสรชิมิสุ เอส-พัลส์เนี่ยก็อย่าลืมนะฮะแวะมาที่ร้านขายของที่ระลึกของสโมสรชิมิสุ เอส-พัลส์ ได้เลยนะครับสินค้าหลากหลายมากๆนะครับของที่เราจับต้องได้ก็มีเยอะแยะเลยหมายถึงราคานะฮะที่จับต้องได้เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะครับก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับแหมขณะที่เราแบบไปเดินร้านขายของที่ระลึกที่ของ เอส-พัลส์ เนี่ยฮะก็มีแฟนบอลชิมิสุ เอส-พัลส์ นะฮะเข้ามาทักทายพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับบอกว่า Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่สโมสรชิมิสุ เอส-พัลส์ นะฮะซึ่งพี่มุ้ยแกบอกว่า no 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 แกไม่ได้มาเล่นฟุตบอลนะฮะแกแค่แวะมาซื้อชาเขียวทานเท่านั้นเองล่ะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการคุยรายละเอียดสัญญากันอยู่นะครับแต่ก็ยังรู้ๆกันละครับว่า กระแสของแฟนบอลนะฮะก็น่าจะมีข่าวลือกันไปแล้วล่ะครับว่า โอกาสมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เห็นแล้วก็ดีใจแทนนักเตะไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เจชนาธิปสงกระสินที่แอดเคยมาทำคอนเทนต์ด้วยหรือพี่อุ้มพี่นิวนะฮะ นี่ฮะรวมไปถึงพี่มุ้ยนะฮะที่แฟนบอลชาวญี่ปุ่นเขาชื่นชอบในตัวนักเตะไทยนะครับแล้วก็ให้เกียรติ เข้ามาทักทายเข้ามาแสดงความยินดีต้อนรับแล้วก็บอกให้สู้ๆนะฮะน่ารักมากๆเลยล่ะครับและนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาจากเมืองชิซุโอกะนะฮะประเทศญี่ปุ่นนะฮะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกกิเลนพยองแล้วก็ เอฟ ซี ของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาไม่มากก็น้อยนะครับใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันเยอะๆด้วยนะครับที่สำคัญใครยังไม่ได้กด Subscribe ตามติดช่อง YouTube ของเมืองทองทีวีก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะฮะเวลาที่แอดอัพคลิปใหม่ๆคุณจะได้ชมคลิปของเมืองทองทีวีเป็นเจ้าแรกๆยังไงล่ะครับ